เกิดอะไรขึ้น คู่แข่งตลอดกาลอย่าง Intel และ AMD จับมือกันสร้างมาตรฐานใหม่ ให้ x86 นี่ไม่ใช่แค่ข่าวใหญ่ แต่มันอาจเปลี่ยนอนาคตคอมพิวเตอร์ของเราไปตลอดกาล คุณเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะได้เห็น Intel กับ AMD ทำงานร่วมกัน มันเกิดขึ้นแล้ว สองยักษ์ใหญ่แห่งวงการ CPU ประกาศความสำเร็จของการทำงานร่วมกันในกลุ่มที่ปรึกษาระบบนิเวศ x86 x86 Ecosystem Advisory Group EAG ครบรอบ 1 ปีพร้อมเปิดตัวมาตรฐานใหม่ ที่จะมายกระดับสถาปัตยกรรม x86 ให้แรงขึ้นปลอดภัยขึ้น และใช้งานง่ายขึ้น ความร่วมมือแบบนี้หาดูยากจริง ๆ นะครับ เป้าหมายหลักคือการสร้างมาตรฐานกลาง ที่จะช่วยให้นักพัฒนาทำงานง่ายขึ้น ไม่ต้องปวดหัวกับการปรับโค้ดให้เข้ากับ CPU แต่ละค่าย และที่สำคัญที่สุดคือผู้ใช้งานอย่างเราๆ จะได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้นไม่ว่าคุณจะใช้คอมพิวเตอร์แรงๆ ระดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดเล็ก แล้วทำไม Intel กับ AMD ถึงจับมือกันได้ล่ะ กลุ่ม EAG ก่อตั้งขึ้นในเดือนตุลาคม 2024 โดยเป็นการรวมตัวกันของ Intel AMD และพันธมิตรอื่น ๆ ในวงการไอทีเพื่อร่วมกันกำหนดทิศทาง และสร้างมาตรฐานทางเทคนิคสำหรับสถาปัตยกรรม x86 หัวใจสำคัญคือการทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้โปรเซสเซอร์ x86 ทั้งหมดมีความเข้ากันได้ compatibility มากขึ้น คาดการณ์ผลลัพธ์ได้ง่ายขึ้น predictability และมีความสอดคล้องกัน consistency มากขึ้น ตลอดปีที่ผ่านมากลุ่ม EAG ได้สร้างความก้าวหน้าที่สำคัญอย่างมาก และได้ข้อสรุปร่วมกันในการกำหนดมาตรฐานฟีเจอร์ใหม่ 4 อย่างที่จะกลายเป็นพื้นฐานสำคัญของคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ เปิดตัว 4 มาตรฐานใหม่ ยกระดับ x86 ไปอีกขั้น ความสำเร็จที่จับต้องได้ของความร่วมมือครั้งนี้ คือการกำหนดมาตรฐานทางเทคนิคใหม่ 4 อย่างที่จะส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพ และความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์ในอนาคต AVX10 ชุดคำสั่งแห่งอนาคตเพิ่มพลังประมวลผล AVX10 คือชุดคำสั่งเวกเตอร์ Vector และชุดคำสั่งทั่วไปรุ่นใหม่ ที่จะช่วยเพิ่มปริมาณงาน Throughput ในการประมวลผลให้สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดพูดง่ายๆ คือทำให้ CPU ทำงานที่ซับซ้อนได้เร็วขึ้นมากๆ และที่สำคัญคือมันสามารถใช้งานได้กับ CPU หลากหลายประเภทตั้งแต่ CPU สำหรับคอมพิวเตอร์ทั่วไป Client Workstation Workstation ไปจนถึง Server Server ตัวอย่าง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเรนเดอร์วิดีโอ 4K ด้วย AVX10 กระบวนการจะเร็วกว่าเดิมอย่างมาก ทำให้คุณประหยัดเวลาและทำงานได้มากขึ้น FRED Flexible Return and Event Delivery เศร้าลดดีเลย์เพิ่มความเสถียร FRED คือรูปแบบการจัดการ Interrupt ที่ทันสมัยขึ้นถูกออกแบบมาเพื่อลดความหน่วง latency และเพิ่มความน่าเชื่อถือ reliability ของซอฟต์แวร์ระบบโดยเฉพาะลองนึกภาพว่า FRED คือระบบขนส่งข้อมูลที่เร็วกว่าเดิมทำให้ระบบปฏิบัติการและการทำงานโดยรวมของเครื่องมีความเสถียรและตอบสนองได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ตัวอย่างการเล่นเกมออนไลน์ที่ต้องการการตอบสนองที่รวดเร็ว FRED จะช่วยลดอาการ lag ทำให้คุณเล่นเกมได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น ChkTag แท็กหน่วยความจำอุดช่องโหว่ความปลอดภัยระดับฮาร์ดแวร์ เรื่องนี้สำคัญมาก ช่องโหว่ด้านความปลอดภัยของหน่วยความจำ Memory เป็นปัญหาเรื้อรังมานาน เช่น Buffer Overflows หรือ Use After Free ซึ่งเป็นจุดที่แฮกเกอร์มักใช้โจมตีระบบกลุ่ม EAG ได้เปิดตัว ChkTag ซึ่งเป็นมาตรฐานการแท็กหน่วยความจำแบบครบวงจร โดย ChkTag จะเพิ่มชุดคำสั่งในระดับฮาร์ดแวร์เพื่อตรวจจับการละเมิดเหล่านี้ช่วยให้แอปพลิเคชัน ระบบปฏิบัติการและเฟิร์มแวร์มีความปลอดภัยสูงขึ้น จุดเด่นคือ แม้ว่าคุณจะใช้ซอฟต์แวร์ที่เปิดใช้งาน ChkTag กับโปรเซสเซอร์รุ่นเก่า ที่ไม่มีฮาร์ดแวร์รองรับมันก็ยังคงทำงานได้ ทำให้การนำไปใช้ทำได้ง่าย และไม่กระทบต่อประสิทธิภาพโดยรวม ACE Advanced Matrix Extensions for Matrix Multiplication เศร้ามาตรฐาน AI และ Machine Learning ACE คือมาตรฐานส่วนขยายสำหรับการคำนวณเมทริกซ์ Matrix Multiplication ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของงานด้าน AI และ Machine Learning การมีมาตรฐานกลางนี้จะทำให้นักพัฒนาสามารถสร้างซอฟต์แวร์ที่ทำงานได้อย่างราบรื่นบนทุกอุปกรณ์ตั้งแต่แล็ปท็อปไปจนถึงเซิร์ฟเวอร์ในศูนย์ข้อมูล ตัวอย่างการประมวลผลภาพด้วย AI การเทรนโมเดล Machine Learning จะทำได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น อนาคตของ x86 ที่สดใสยิ่งขึ้น แต่ก็อาจมีดราม่า การจับมือกันของ Intel และ AMD ในครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับวงการคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ในปีที่ 2 ของกลุ่ม EAG พวกเขามีแผนที่จะเพิ่มพันธมิตรเชิงกลยุทธ์รายใหม่ๆ เข้ามา ประเมินส่วนขยายชุดคำสั่ง ACE ใหม่ๆ ที่จะสร้างประโยชน์ให้ผู้ใช้งานและเสริมสร้างความมั่นคง ในระยะยาวของสถาปัตยกรรม x86 ต่อไป ซึ่งท้ายที่สุดแล้วผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือผู้ใช้งานอย่างเราทุกคนนั่นเอง แต่ตรงนี้อาจเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเห็นต่างได้นะครับ บางคนอาจมองว่าการที่ Intel และ AMD ร่วมมือกันอาจทำให้เกิดการผูกขาดตลาด ในระยะยาวหรืออาจทำให้การแข่งขันด้านนวัตกรรมลดลงคุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ แล้วคุณคิดว่ามาตรฐานใหม่เหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อคอมพิวเตอร์ของคุณอย่างไรบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ